สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการผู้สูงอายุ ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก ข้อด้วยกันค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ตอนด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามในตอนแรกกันเลยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันค่ะ ผู้สูงอายุหมายถึงบุคคลที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีสัญชาติไทย ผู้สูงอายุมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครอง การส่งเสริม และสนับสนุนในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผู้สูงอายุได้รับการจัดช่องทางพิเศษเฉพาะ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็ว สอง ด้านการศึกษา ศาสนา และข้อมูลข่าวสาร ผู้สูงอายุได้รับการจัดศูนย์การเรียนรู้ในชุมชน และให้มีหลักสูตรการศึกษาเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานถึงขั้นอุดมศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย และมีรายการต่างๆ สาม ด้านการประกอบอาชีพ ฝึกอาชีพที่เหมาะสม ผู้สูงอายุได้รับข้อมูล คำปรึกษา ข่าวสาร ตลาดแรงงาน การจัดหางาน การสมัครงาน บริการข้อมูลทางอาชีพ ตำแหน่งงานว่าง การอบรม และฝึกอาชีพ โดยมีศูนย์การข้อมูลทางอาชีพ และตำแหน่งงานสำหรับผู้สูงอายุ เป็นการเฉพาะที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่ง สี่ ด้านการพัฒนาตนเอง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม การรวมกลุ่มในลักษณะเครือข่ายหรือชุมชน ผู้สูงอายุได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน กลุ่มหรือชมรมผู้สูงอายุให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมภายในชุมชน หรือระหว่างชุมชน และส่งเสริมให้ใช้ศักยภาพผู้สูงอายุ โดยเพิ่มการจัดกิจกรรมทางกีฬา นันทนาการ และการถ่ายทอดภูมิปัญญา ห้า ด้านการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในอาคาร สถานที่ ยานพาหนะ บริการสาธารณะอื่น ผู้สูงอายุได้รับการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ การดูแลช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ การบริการที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย การจัดพาหนะอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุค่ะ หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองสมุทรสงครามได้เลยนะคะ โดยสายตรงมาที่ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก หก สี่ หนึ่ง หก ต่อ หนึ่งแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งแปดสาม ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับตอนที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ